เขาเขาวันที่อย่างนั้นกม่ก็จะจมพ่ายอย่างนั้นเนงวังนี่มาในวันโอ้ใช้รถจัารฟ้าร้อยเมียนหรือไงร้อยเมียน เอาไปเลยไอ้จะจช่อมาเ่อไปเอาไว้มันมันมัมันจเขากานี่สิยังงอหลวไหงอือเขาน่